แนะนำตัวหน่อยครับว่านี่คือหน่วยงานอะไร
นี่คือมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินสาขาเชียงรายครับ
และที่ว่าเป็นงานของมูลนิธินี่คือเป็นจากอาสาสมัครเหรอครับหรือว่า
มันมีทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร แต่ถ้าพูดถึงในเชียงรายเนี่ยในสาขาเชียงรายมันเป็นอาสาสมัคร
ส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่ครับ
และงานที่มูลนิธิต้องทำนี่มีงานอะไรบ้างครับ
มูลที่ทำทุกอย่างร้องประชาชนร้องขอมาแล้วก็ออกไป
จับงูก็ทำ
ทำยางรั่ว
เปลี่ยนยางรถก็ทำ
ทุกอย่างครับ
อุบัติเหตุช่วยเหลือ
ก็ทำ
แล้วส่วนใหญ่ในหนึ่งคืนนี่จะทำอะไรเป็นหลักครับ
ก็เนี่ยช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับอุบัติเหตุส่วนใหญ่
ทางถนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วอย่างทางน้ำก็ลงเราก็มีชุดประดาน้ำ
อ๋อมีชุดประดาน้ำด้วย
ใช่ครับมีชุดประดาน้ำด้วย
แล้วอุบัติเหตุทางถนนนี่ส่วนใหญ่นี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ประมาทความประมาทแล้วก็เมา
เมาซะส่วนใหญ่
เมากับประมาทสองอย่างควบคู่กัน
ในคืนคืนหนึ่งนี่อุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทบาเมานี่คืนหนึ่งนี่ประมาณกี่ครั้ง
ถามว่าเฉลี่ยนะเฉลี่ยมีอุบัติเหตุทุกวันนะ
ทุกวัน
ในจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองของเรามันมีทุกวัน
แล้วถ้าสมมติอยากจะให้คำแนะนำกับผู้ที่ขับรถใช้ท้องถนนจะให้คำแนะนำว่าไงครับ
มีสติครับผมขอให้มีสติอย่างเดียวเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อยากจะทราบว่างานกู้ภัยเนี่ยที่ว่าเป็นอาสาสมัครงานกู้ภัยเนี่ยในแต่ละคืนทำงานอะไรบ้างครับ
อ๋อในแต่ละคืนมันก็จะมีเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่าการช่วยเหลือกิจการของตำรวจเนี่ยค่ะกิจการของตำรวจก็คือระงับเหตุทะเลาะวิวาทหรือว่าไปอ่าตรวจดูเหตุรถชนว่ามีผู้บาดเจ็บไหมหรือว่าอะไรยังไงถ้ามีผู้บาดเจ็บก็จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้โรงพยาบาลหรือไม่ชาวบ้านเดือดร้อนข้างบ้านกินเหล้า ทะเลาะวิวาทกันก็ไปดูแลแทนตำรวจเขาที่เขามีงานอย่างอื่นเยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจับงูอะไรก็แล้วแต่เหมือนเป็นอาสาตำรวจไปด้วยเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าตำรวจไม่ว่าง
คือเกิดเหตุการณ์อะไรก็รับทำ
ใช่
แล้วถ้าอย่างเราต้องการจะติดต่อพอจะมีเบอร์ติดต่อฉุกเฉินอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อก็โทรไปได้เลยค่ะหนึ่งหกหกเก้าเขาจะประสานกันเองเลยถ้าเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันจะติดยากหน่อย
ตำรวจรับอยู่
ถ้าติดถ้าติดโทรแล้วติดเลยก็คือหนึ่งหกหกเก้า
หกเก้า
หนึ่งหกหกเก้า
เราจะมุ่งหน้าไปที่จุดเกิดเหตุนะ แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน
ตัดใด ตัดใดอ่ะ
โอ้สิบทีม
In the wake of devastation, when you were waiting on the
ไทยจุดเกิดเหตุเจอละ เออรถรถลง
The cataclysm raining down, insides crying, save me now. You were there, impossibly.
กำเอาไฟฉายคือไอ้กำ บอกบอกพี่ป้างเจ๊บนบอกเอาไฟฉายครับ
สยามนะครับเขาช่วยอย่างจริง ต้องต้องขอบคุณนะครับ กับสยามนะครับ
ผมใจครับ
ครับ นี่ครับรถตามมา ใช่เลย นี่ ดีครับ ครับ อันนี้เป็น รถชนนะครับที่สันโค้งน้อย อันนี้ที่เห็นด้านหน้านู้นเป็น
ตัวชน
ครับตอนนี้ <laughs> เป็นเหตุการณ์เดียวกันนะครับ เพราะว่า
ชนแล้วหนีอะ
คันก่อนหน้านู้น
ไปแล้วมอน้ำ
ชนแล้วก็ ไปอยู่ถึงนู่น กำนะครับกำได้แค่นี้แหละ ก็ ที่เห็นนะครับ กระจกแตก จะหนีจะหนีฮะ
คือเขาผิดใช่ไหมครับคันนู้นใช่ไหมฮะ
คันนู้นผิด
ใช่ครับผิดครับ ตอนแรกก็นึกว่าถูก ครับ แล้วเจอกัน
อาการหนักนะครับเนี่ย ทุบเปิดไม่ได้เลย
ไปไหนนะครับเนี่ย
ไม่รู้ฮะ
ตามล่าครับ
สองแปดแปด
You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they'd fill the open air and leave tears.
แตกหมด
โอ้ ถ้าว่ารถไหลอะ
รถไหลนะ
เนาะ
พระพุทธศาสนาของเรานั้นมีคำสอนที่เน้นเรื่องของความไม่ประมาทเป็นอันมาก ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานก็ยังตรัสสั่งเป็นปัจฉิมโอวาทว่า จงอย่าประมาท คำว่าจงอย่าประมาทจึงเป็นหัวใจสำคัญ ที่เราทุกคนสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ที่ท่านบอกว่าอย่าประมาทก็คืออย่าประมาทในเวลาว่ายังมีอีกมาก อย่าประมาทในอายุ ว่ายังเยาว์วัย อย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง อย่าประมาทในวัยของเราว่ายังหนุ่มยังสาว อย่าประมาทในธรรมะว่าเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยทำ ใครก็ตามที่ตกอยู่ในความประมาทเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ยกตัวอย่างง่ายๆวิศวกรที่พากันสร้างเรือไททานิกขึ้นมา คนเหล่านี้เชื่อมั่นว่าไททานิกไม่มีทางที่จะอับปางกลางทะเลเด็ดขาด แต่ทันทีที่เรือแล่นออกจากท่าได้ไม่นาน เรือซึ่งเชื่อกันว่าไม่มีทางที่จะล่มสุดท้ายก็ล่มลงมาแล้วก็มีผู้บาดเจ็บล้มตายมากมายหลายพันคนนั่นเป็นเพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะความประมาทนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คนประมาท ก็เหมือนคนที่ตายแล้วคนไม่ประมาทไม่มีวันตาย ย้ำอีกครั้งหนึ่งให้จำกันง่ายๆว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย คนประมาทไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายแล้วฉะนั้นใครก็ตามที่ดำรงชีวิตด้วยความประมาทก็เหมือนตายไปแล้วครึ่งตัว ส่วนใครก็ตามที่ไม่ประมาทก็มีโอกาสที่จะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ก็เลือกเอาก็แล้วกันว่าเราจะดำรงชีวิตด้วยความประมาทหรือจะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารักด้วยใจ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะ ชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนว